จากจุดเริ่มต้นที่เกือบจะล้มละลาย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถือกำเนิดขึ้นใหม่ แต่การจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างแท้จริง พวกเขาต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และในปี 1945 ชายคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เซอร์แมตต์ บัสบี้ อดีตนักเตะผู้จะเข้ามาปฏิวัติสโมสร และสร้างทีมที่กลายเป็นตำนานรักของแฟนบอลทั่วโลก ทีมที่รู้จักกันในนาม บัสบี้เบบส์ บัสบี้มีความเชื่อมั่นในพลังของคนหนุ่ม เขาปฏิเสธที่จะทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์แต่เลือกที่จะสร้างพวกเขาขึ้นมาเอง จากระบบเยาวชนของสโมสร เด็กหนุ่มพรสวรรค์สูงจากทั่วเกาะอังกฤษ ถูกดึงตัวมาปลุกปั้น จนกลายเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดที่คว้าแชมป์ลีกได้ ด้วยอายุเฉลี่ยเพียง 22 ปี นำโดยกัปตันโรเจอร์ เบิร์น เอ็ดดี้โคแมน เดวิดเพก และเพชรเม็ดงามที่สุดอย่างดันแคน เอ็ดเวิร์ดส์ นักเตะที่สมบูรณ์แบบ จนหลายคนบอกว่าเขาเก่งกว่าเปเล่เสียอีก พวกเขาเล่นฟุตบอลด้วยความเร็ว ความกล้า และความมีชีวิตชีวา พวกเขาคืออนาคตของวงการฟุตบอลอังกฤษ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2501 คือวันที่โลกฟุตบอลต้องหยุดนิ่ง หลังจากเกมยูโรเปี้ยนคัพที่เสมอกับเรดสตาร์เบลเกรด และผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ขุนพลบัสบี้เบบได้เดินทางกลับบ้าน โดยแวะเติมน้ำมันในเมืองมิวนิก ประเทศเยอรมนี ท่ามกลางพายุหิมะที่ตกหนัก เครื่องบินพยายามทะยานขึ้นฟ้าถึง2ครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ และในการพยายามครั้งที่ 3 โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็บังเกิดขึ้น เครื่องบินถลายออกนอกรันเวย์และพุ่งชนสิ่งกีดขวางจนระเบิด เสียงหัวเราะและความฝันของเหล่าดาวรุ่ง ดับสลายไปในกองเพลิงและหิมะสีเลือด 23 ชีวิตต้องสิ้นสุดลงในวันนั้น รวมถึง 8 นักเตะของบัสบี้เบบส์ ดันแคน เอ็ดเวิร์ดต่อสู้กับความตายในโรงพยาบาล นานถึง 15 วันก่อนจะจากไป ส่วนเซอร์แมตต์ บัสบี้เองก็บาดเจ็บสาหัส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูญเสียหัวใจของทีมไปเกือบทั้งหมด ดอกไม้แห่งแมนเชสเตอร์ที่กำลังจะเบ่งบาน ถูกเด็ดทิ้งก่อนเวลาอันควร หลายคนคิดว่าสโมสรแห่งนี้คงจบสิ้นแล้ว แต่พวกเขาคิดผิด จิตวิญญาณของบัสบี้เบบไม่เคยจากไปไหน ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าเซอร์แมตต์ บัสบี้และผู้รอดชีวิตอย่างบ็อบบี้ ชาร์ลตันจะสร้างทีมขึ้นมาจากเถ้าถ่านได้อย่างไร เพื่อทำตามฝันของเพื่อนร่วมทีมผู้จากไปให้สำเร็จ ในตำนานปีศาจแดง EP 3